นี่ซูริโซเฟียมาดูไดโนเสาร์นี่ นี่วันนี้ซูริโซเฟียมาดูไดโนเสาร์นี่ นี่ไดโนเสาร์ขยับตัวได้นี่ เข้าไปดูเลยไปดูใกล้ๆดิ นี่นี่มันอ้าปากแล้ว <laughs> ตัวไหนมันร้องเนี่ย ตัวนี้เหรอ นี่อ้าปาก โซเฟียกลัวไหมไดโนเสาร์อ่ะไม่กลัวนะ เป็นของปลอมนะนี่ตรงนี้ก็มี เออมันอ้าปากนี่นี่ เอ้ยตัวนี้ขยับได้ด้วยนี่ขามันขยับเนี่ยเนี่ยขาขยับเลยปากมันไม่ขยับ ปากไม่ขยับเฮ้ยแต่ตามันกระพริบได้ด้วยตามันอ่ะ นี่นี่ตัวนี้ก็ขยับได้นี่ ว้าว ตรงนู้นนี่ตรงนู้นก็มี นี่ไดโนเสาร์ นี่นี่นี่ขยับแล้วขยับแล้ว มันขยับหัวหรอก ตัวนี้ เออสวัสดีสวัสดี นี่พี่สุริขี่ไดโนเสาร์แล้ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม สุริขี่หลังไดโนเสาร์เนี่ยโซเฟียอยากขึ้นไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกันขึ้นหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ลงก่อน อาเฟียขึ้นได้ไหมเฟียขี่แล้วนี่ ขี่ไดโนเสาร์ นี่ เฮ้ยมันมีลานให้เล่นตรงนี้ด้วยเนี่ยโซเฟียไปตามพี่เลย อ่าขึ้นไปเลย นี่เนี่ยมันไต่ขึ้นข้างบนได้เลยพี่สุริโชว์ไต่ขึ้นไปหน่อย นี่พี่สุริขึ้นไปแล้ว นี่ <laughs> โซเฟียโดดแล้วโซเฟียไต่ขึ้นเหมือนพี่ไหม นี่พี่ไต่ขึ้นไปแล้วนี่นี่ โอ้สูงแล้วสูงไปแล้ว โซเฟียโดดแล้วโดดโดดโดดนี่ อ่ะพี่ขึ้นไปสูงๆเลยพี่ขึ้นไปใหม่ดิขึ้นไปสูงๆเลย นี่พี่สุริขึ้นไปแล้ว โซเฟียก็กระโดดนะ ไปเล่นนู้นเหรอเอาไปเลย นี่โซเฟียโซเฟียจะไปเล่นบ้านบอลแล้วมามาขึ้นทางนี้ลูกขึ้นทางนี้ นี่ขึ้นไปแล้ว โอ้ยหายไปแล้วหายไปแล้วนี่นี่สุริอยู่นี่ นี่นี่นี่ โซเฟียอยู่ไหนนี่ เอามาสไลเดอร์เลยสไลเดอร์ เลย เอาโซเฟียมาบ้างแล้วโซเฟียมาเลย สไลด์มาเลย เอามาสไลเดอร์พร้อมกันเลย อ้าวหนึ่งสองสามมาเลย อ่าเราไปเล่นอันนี้บ้างนะมันพองลมอันใหญ่มากเลยเนี่ย นี่นี่กระโดดกระโดดโซเฟีย หายไปไหนแล้วพี่สุริมานี่แล้วเอากระโดดเลยกระโดดเลย เอาหายไปไหนแล้ว เอาไต่ขึ้นไปเลย เอาโซเฟียขึ้นแบบพี่เลยไปเลย เอาขึ้นไปเลยดิ เอาเฟียหายเฟียหาย เอาอยู่นี่ อ๋อนี่โดดเลยโดดเลย นี่พี่สุริห้อยโหนแล้ว นี่โซเฟีย นี่โซเฟีย ให้พี่โดดในนี่โดดมาแล้ว เอาโซเฟียคว่ำไปแล้วเนี่ย พี่สุริวิ่งวิ่งวิ่งแล้ว เอ้ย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  ระวัง เอาโซเฟียวิ่งบ้างแล้วเอาวิ่งไล่จับกันแล้ววิ่งไล่จับกันแล้ว อ้าวเจอกันแล้ว เอาวิ่งไล่วิ่งไล่พี่เลยวิ่งไล่เร็ว เอาโซเฟียวิ่งไล่ตามพี่พี่มาแล้ว